สำหรับนะครับขออภัยสำหรับสระนี้ก็ มีขนาดเท่ากับ สระแรกหรือบ่อแรกนะครับ15 คูณ 20 เมตร สำหรับ สระนี้ หรือบ่อนี้เราเลี้ยงปลาดุกล้วนๆนะครับ เป็นปลาดุกอุยพันธุ์ใหญ่ครับ ก็ ซื้อมาจาก สหกรณ์นะครับกรมประมงน้ำจืดจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีจำหน่ายพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดนะครับ ครับอันนี้ก็นะฮะปลาดุกครับปลาดุกล้วนๆเลยฮะ อันนี้เราก็ใส่ไปก็ 8,000 ตัวนะครับที่นี่ สำหรับปลาดุกชุดนี้ก็เลี้ยงมาประมาณ 3 เดือนฝ่ายครับ ประมาณ 3 เดือนนะฮะ ก็ซื้อมาไซส์เล็กๆครับตอนนี้ก็โตๆนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ปลา ดุกอุย ใหญ่นะครับ สระนี้ก็เช่นกันนะครับเราจะ เลี้ยงหอยเชอรี่ไปด้วยนะครับ ก็ปล่อยหอยเชอรี่ลงไปแล้วก็ปลาดุกนะครับลงไป ก็เราแยก นะ แผนกกันนะครับอันนี้ก็บ่อหนึ่งก็เลี้ยงปลาหมอครับ อันนี้บ่อสองแล้วก็เลี้ยงปลาดุก ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงปลาหาพันธุ์ปลานะครับ ก็ขอแนะนำให้ไปซื้อที่ กรมประมงน้ำจืดนะครับ หรือสหกรณ์กรมประมงจังหวัดอุบลราชธานีครับจำหน่ายกันไม่แพงนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ 30 ตังค์นะจนถึง 60 ตังค์นะครับ ถ้าเป็นไซส์เล็กนะฮะ ถ้าตัวโตหน่อยก็อาจจะเป็น ตัวละบาท